Lindt ตำนานช็อกโกแลต 180 ปีจากสวิตเซอร์แลนด์ที่ธุรกิจยังโตอยู่ รู้ไหมว่า Lindt ถือกำเนิดมาแล้วกว่า 180 ปี และยังถือเป็นผู้ที่ค้นพบสูตรช็อกโกแลตละลายในปาก และทำให้มนุษย์เราเนี่ยได้ลิ้มรสความหวานอร่อยมาจนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวของช็อกโกแลต Lindt เป็นยังไง แล้วแบรนด์นี้เขาใช้กลยุทธ์อะไร ถึงทำให้เติบโตมาได้เกินกว่า100 ปี ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
เวลาจะมีความหมายมากขึ้น เมื่อเราได้รับการใส่ใจ และมีคนคอยให้คำปรึกษาเป็นอย่างดี
UOB Privilege Banking.
ย้อนกลับไปในปี 1845 ค่ะ คุณดาวิด สปรึงกลีเชฟขนมหวานชาวสวิสเขาเนี่ยได้ก่อตั้งธุรกิจร้านขายขนมช็อกโกแลตเจ้าแรกของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ขึ้นมา จนในปี 1899 ค่ะ บริษัทของครอบครัวสปริงกลีที่บริหารโดยรุ่นลูกอยู่ ก็ได้เข้าซื้อกิจการโรงงานช็อกโกแลตของคุณโรดอฟลินด้วยเงิน 1.5 ล้านโกฟรัง ซึ่งคิดเป็นมูลค่าเงินในปัจจุบันเนี่ยนะคะประมาณ 100 ล้านฟรังสวิสหรือว่า 3,700 ล้านบาท โดยคุณลินเนี่ยนะคะถือเป็นผู้ปฏิวัติอุตสาหกรรมช็อกโกแลตโลกเลยก็ว่าได้ เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยนะคะผลิตภัณฑ์ขนมช็อกโกแลตเนี่ยจะยังมีรูปร่างเป็นแท่งแข็งๆแล้วก็มีรสชาติขมอยู่ทำให้ไม่ค่อยได้รับความนิยมจากผู้บริโภคคุณลินเนี่ยเขาก็เลยพยายามที่จะคิดค้นนะคะเครื่องทำช็อกโกแลตรวมไปถึงทดลองหาสูตรส่วนผสมต่างๆเพื่อให้ได้ช็อกโกแลตที่มันมีความกินง่ายขึ้นแล้วก็มีรสชาติที่ทานได้ถูกปากมากขึ้นหลังจากที่เขาเนี่ยล้มเหลวอยู่หลายครั้งนะคะวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้บังเอิญเปิดเครื่องทำช็อกโกแลตทิ้งไว้และกลับมาพบว่าการนวดส่วนผสมเป็นเวลานานๆเนี่ยจะทำให้ช็อกโกแลตนั้นมีเนื้อเนียนละเอียดละลายในปากแล้วก็มีกลิ่นหอมของโกโก้รวมไปถึงมีรสชาติที่หวานกลมกล่อมซึ่งเมื่อบริษัท Sprüngli เนี่ยนะคะเขาเห็นถึงศักยภาพของตัวช็อกโกแลต Lindt เขาก็ตัดสินใจค่ะเข้าซื้อกิจการทันทีและเปลี่ยนชื่อเป็น Lindt and Sprüngli เพื่อที่จะใช้ความแข็งแกร่งของแบรนด์ Lindt ที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะคะในการทำตลาดต่อไป หลังจากนั้นมานะคะยอดขายของช็อกโกแลต Lindt เนี่ยก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะโดยเฉพาะในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ทางบริษัทเนี่ยมีการเริ่มส่งช็อกโกแลต Lindt ไปทำตลาดในต่างประเทศมากขึ้นมีการพัฒนาขนมช็อกโกแลตในรูปแบบแพ็กเกจแล้วก็รสชาติต่างๆที่หลายคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นค่ะเช่น lindt lindor ช็อกโกแลตแบบเม็ดกลมและ Lindt Excellence ช็อกโกแลตแบบแท่ง นอกจากนั้นค่ะบริษัท Lindt and Sprüngli เนี่ยก็ยังได้มีการเข้าซื้อกิจการช็อกโกแลตและก็ขนมหวานของแบรนด์อื่นๆอีกด้วย เช่น Caffarel, Ghirardelli, Russell Stover Chocolate และ Whitman's แล้วปัจจุบันเนี่ย Lindt ขายดีแค่ไหน เรามาดูผลประกอบการของ Lindt and Sprüngli กันปี 2021 รายได้ 170,500 ล้านบาท กำไร 18,240 ล้านบาท ปี 2022 รายได้ 184,800 ล้านบาท กำไร 21,190 ล้านบาท ปี 2023 รายได้ 193,400 ล้านบาท กำไร 24,970 ล้านบาท ส่วน 6 เดือนแรกของปี 2024 นะคะ รายได้เนี่ยอยู่ที่ 8,300 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 3.5% ขณะที่กำไรเนี่ยอยู่ที่ 8,110 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 6.6%ซึ่งสัดส่วนรายได้เนี่ยก็จะมาจากทวีปยุโรป 50%ทวีปอเมริกา 37%และอื่นๆ อีก 13%ค่ะ ที่น่าสนใจก็คือแม้เขาเนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่มีอายุมากกว่า 100 ปี แต่ถ้าเกิดมาดูที่ตัวธุรกิจแล้วเนี่ยก็ยังสามารถเติบโตได้อยู่ โดยกลยุทธ์หลักที่ Lindt and Sprüngli เนี่ยนะคะใช้สร้างความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจของเขาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ก็มีตั้งแต่การวางตำแหน่งเป็นแบรนด์ช็อกโกแลตระดับพรีเมียม ที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ซึ่งบริษัทเนี่ยมีนโยบาย Bean to Bar คือการควบคุมกระบวนการผลิตตั้งแต่การคัดเลือกเมล็ดโกโก้ ไปจนถึงการผลิตช็อกโกแลตในโรงงานของตัวเอง ซึ่งสิ่งนี้ค่ะช่วยให้ Lindt สามารถรักษาคุณภาพของช็อกโกแลตได้ อีกทั้งบริษัทเนี่ยยังใช้กลยุทธ์การตลาดที่เน้นความหรูหราแล้วก็คุณภาพ เช่นการใช้พรีเซนเตอร์ที่มีภาพลักษณ์พรีเมียม และการสร้างประสบการณ์การซื้อที่หรูหราในร้านค้าของตัวเอง ส่วนกลยุทธ์ต่อมาก็คือการใช้เทคโนโลยีการผลิตที่มีเอกลักษณ์ หนึ่งในจุดแข็งของ Lindt เนี่ยนะคะก็คือเทคนิค conching process ที่คุณโรดอฟลินเนี่ยเขาคิดค้นขึ้น กระบวนการนี้ค่ะจะช่วยให้ช็อกโกแลตเนี่ยมีความเนียนละลายในปาก และมีรสชาติที่สมดุล ถือเป็นนวัตกรรมที่ช่วยพลิกโฉมอุตสาหกรรมช็อกโกแลต ซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทก็ได้มีการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่น เช่น Lindt มีสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์ อย่าง Lindt Excellence Dark Chocolate คุณภาพสูง Lindt Lindor Truffle Chocolate ที่มีไส้ละลายในปาก และช็อกโกแลตตามเทศกาล ไม่ว่าจะเป็น Lindt Gold Bunny สำหรับเทศกาลอีสเตอร์ ซึ่งช่วยให้แบรนด์เนี่ยเป็นที่จดจำและสามารถสร้างยอดขายได้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง และกลยุทธ์สุดท้ายค่ะก็คือการขยายตลาดไปทั่วโลก โดยบริษัทเนี่ยได้ลงทุนเปิดร้านขายปลีกขนมช็อกโกแลตของตัวเอง ไปในกว่า 520 สาขาทั่วโลกทำให้สามารถเข้าถึงผู้บริโภคได้หลากหลายกลุ่ม รวมไปถึงมีโรงงานผลิตอยู่ในหลาย ๆ ประเทศ อย่างเช่นสวิตเซอร์แลนด์ เยอรมนี อิตาลี และสหรัฐ โดยปัจจุบันค่ะบริษัท Lindt and Sprüngli เขาได้จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และมีมูลค่าบริษัทอยู่ที่ประมาณ 877,600 ล้านบาท ซึ่งถ้านับตั้งแต่ปี 1995 หรือเมื่อ 30 ปีก่อน ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นมาแล้ว 3,300%หรือก็คือเป็นหุ้น 34 เด้ง ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมล่ะคะว่าบริษัทขนมช็อกโกแลตเนี่ยจะสามารถสร้างรายได้ แล้วก็มูลค่าทางธุรกิจหลายแสนล้าน รวมไปถึงยังคงเติบโตได้อยู่เรื่อยๆ แล้วก็เป็นที่นิยมของผู้คนไปทั่วโลก